กล่าวเส้นสิบ จากตำราแพทย์แผนโบราณทั่วไป สาขาเวชกรรมเล่มสาม ซึ่งเรียบเรียงโดย พระยาวิชยาธิบดี หรือกล่อง อดีตเจ้าเมืองจันทบูรณ์ ในสมัยรัชกาลที่สอง หรือจังหวัดจันทบุรีในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งได้คัดมาจากตำราโรคนิทาน คำชั้นสิบเอ็ด ฉบับตีพิมพ์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ที่ได้พรรณนา ลักษณะของเส้นประธานสิบไว้ดังนี้ ซึ่งคลิปนี้จะเป็น อี พี ที่ห้า ต่อจากคลิปที่แล้ว ดังนี้ หนึ่ง หัด รังสีเอ็น อันเส้นนี้ ท่านพิปราย ในอุทธรข้างซ้ายหมาย ลั่นลงไป โดยต้นขา ตลอดลง ฝ่าเท้าเล่า ลั่นผ่านเอา นิ้วบาทา ต้นนิ้ว สิ้นทั้งห้า ย้อนขึ้นมา ข้างซ้ายพลัน ตลอดทอด เต้านมซ้าย ลั่นผันผาย ข้างคอนั้น ลอดขา กันไกลพลัน สุดเส้นนั้น เป็นรากตา บังคับ ให้กลับกรอก หลับลืมออก เป็นธรรมดา ประจำตา ข้างซ้ายหนา เมื่อวีกา กำเริบนั้น มักเป็นลม จักขุนิวาส แลอัคคนิ วาดคุณพลัน เจ็บกระบอก จักขุผัน ย่อมวิงเวียน บ่ลืมแล อันโทษ หัสรังสี เกิดกลี ชนีแท้ ทั้งนี้ก็ เพราะกระแส กินสิ่งของ อันมันหวาน เกิดลม สองเหล่าหนอ มักก่อจับ ให้ร้าวฉาน วันศุกร์ มักก่อการ ท่านกล่าวไว้ สืบสืบมา ที่จะแก้ ก็เร่งนวด ตรวจกดเส้น ดังพรรณนา ซึ่งหยูกยา ตามตำรา พลันเยียวยา ก็พลันหาย อันเส้น จักษุสอง แก้ทำนอง ไม่ผิดเพี้ยน ผู้แพทย์ สถิตเสถียร พิเคราะห์เพียร ด้วยปัญญา หนึ่งเส้น ชื่ออุรัง ผู้สัมภวัง นั้นก็ว่า สัมปสา โสนามปรา กฎชื่อว่า เป็นสามอย่าง เส้นนี้ แล่นออกมา แต่นาภี วิถีทาง ขึ้นไป ไม่ขัดขวาง ตามราวนม เบื้องซ้ายหมาย ไปเนา เอาข้างซ้าย หมายหูซ้าย ดังอธิบาย เป็นรากโสด ประสาทหมาย ดังบรรยาย ชนี้มา เส้นนี้ มักร้าวฉาน เพราะอาการ อาบทารา เหลือประมาณ บ่อวิจารณ์ เผอิญจับ วันพุธแล หนึ่งโสด เส้นชื่อสุ ขุมบุสามา นามกรแท้ ออกจาก นาภีแผ่ ขึ้นไปจับ ราวนมขวา ขึ้นไป ราวคอคาง วางไปเอา หูขวานา เป็นรากโสด ประสาทหนา เมื่อวิกา เพราะอาหาร มักเสพซึ่ง
น้ำมะพร้าว
จึงรานร้าว ลมวิการ มักจับ
วันอังคาร
ตามตำนาน เผอิญเป็น อุสามา กล้าแข็งขึง ให้หูตึง รานร้าวเข็น ลมออก หูวู่เป็น เพราะโทษเส้น กำเริบกล้า เหมือนกัน ทั้งสองข้าง ท่านกล่าวอ้าง นามวาตา คทาหุ ทั้งซ้ายขวา โสดวิกา มักตันตึง จะแก้ เส้นลมนี้ ตามวิถี แถวเส้นขึง นวดบน หูสองจึง ลมเสียงอึง บรรเทาหาย แม้นนวด ไม่ยินเสียง นามลมเสี่ยง คำทิบาย ทารกัน ดังบรรยาย หนึ่งปล้ำคลาย เส้นสะเอว ให้นวด จงช้าครัน ตามเส้นสัน จึงหายเร็ว คลึงเค้น เส้นให้เหลว เร็วเร่งยา กินพลันหาย หนึ่งเส้น อันชื่อว่า รัตคินีหนา นามพิปราย สังคินี ก็บรรยาย เส้นเดียวหมาย มีสองนาม เส้นนี้ แล่นออกมา แต่นาพี ใต้ศูนย์งาม ตลอดตรง ไม่เข็ดขาม เป็นลึงคะ ชาติมุดมัก วิบัติ โทษต่างๆ เสียดสีข้าง เป็นพ้นนัก ขัดเบา บ่อประจักษ์ ไม่โชนเชี่ยว ดังแต่ก่อน ปัสสาวะ ให้ข้นขุ่น มักเบากรุ่น แลรุ่มร้อน เจ็บเหน่า บ่หยุดหย่อน เพราะโทษเส้น วิกาโร
บางที
กลับเป็นลม ราชยักษ์ ประสมวายโย เกิดเพราะ นหาโร องคชาต ร้าวหม่นหมอง เกิดด้วย น้ำกามตน อันวิกล เพราะลำพอง กลั้นน้ำ กามขัดข้อง บ่ได้ตก ด้วยกำหนัด น้ำกาม ก่อโทษเอง จึงก่อเพลง มูดหยดหยัด เป็นหนองใน ไหลวิบัติ เพราะมูลราก ก่อเกิดเอง สตรี เพื่อโลหิต วิปริต ทำหลายเพลง มดลูก วิการเอง จึงก่อโทษ ทำต่างๆ เจ็บท้อง สีข้างสุด สะเอวดุด ดังหักกลาง เร่งนวด เส้นขัดขวาง แถวเส้นดัง ที่กล่าวมา แก้สะเอว ตะโพกสอง ทั้งท้องน้อย แก้วาตา คลายก่อน ผ่อนกินยา ตามตำรา วิธีดี หนึ่งเส้น กังขุงนั้น ลั่นจรจัน จากนาพี กระวัดรอบ ทวารมี คูดมักคะ พนักงาน สำหรับ รูดคูดเผย บ่อละเลย ทิวาวาน กังขุง ก่อวิการ เพราะอาหาร โอชมัน ผู้นั้น มักบริโภค กำเริบโรค แต่เหตุนั้น วันอาทิตย์ผู้ฉัน กังขุงนั้น จึงก่อเพลง ทำโทษ ให้ตึงทวาร ท้องดุดราน กำเริบเสง อาหารเคย ก็เลยเอง กินหย่อนน้อย มักคับท้อง ที่จะแก้ เส้นกังขุง นวดพยุง นิ้วประคอง เหนือคือ เส้นเอ็นร้อง ค่อยจดจ้อง ให้เสียวทวาร ฝีเย็บ ดังปริแตก ทวารแยก คูดเคลื่อนคลาน เส้นนี้ พระอาจารย์ จับมือจด จึงจะจริง เส้นสิบ หยิบยกกล่าว พอเป็นเลา แก่ชายหญิง หยุดจบ ครบสิบสิ่ง อันมีนาม ต่างๆมา พอสังเกต เอกเทศ ให้อุเอก เหลือปัญญา ผู้แพทย์ ใคร่วิถา จึงศึกษา ภาคเพียรไป เส้นสิบ แผนคัมภีร์ จบเท่านี้ จะหยุดไว้ กล่าวเกร็ด นิเทศไป ตามตำนาน โบราณมา นหาโร ยุตโตตาม เงือดงดความ ยุติกา ลำดับนี้ จะพรรณนา เรื่องอัฐิ ดำริไป